ข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ หัวข้อ topic วันนี้เป็นหัวข้อที่หลายท่านนะครับ มีความในใจสำหรับคนที่ไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่เป็นกลุ่มผู้เปราะบางนะครับ กับหัวข้อ topic ว่าแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ กรณีถ้าเราเป็นกลุ่มผู้เปราะบาง แต่ไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับ เราจะได้เงินไหมนะครับ แล้ว คาดว่านะครับจะได้กลุ่มไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าเขาจะมีการนะครับแจกเงินนะครับตัวดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยแหละนะครับให้กับกลุ่มเปราะบางก่อน กลุ่มเปราะบางคือผู้มีรายได้น้อย ผู้พิการผู้สูงอายุอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถามว่าเขาอ้างอิงจากไหนอ่ะผู้มีรายได้น้อยเขาก็อ้างอิงจากตัวสวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละนะครับที่เขา ให้ความช่วยเหลือหรือมีข้อมูลนะครับตัวสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะเพราะเขามีฐานข้อมูลอยู่ แล้วเขาก็จะ โอนวงเงินนะครับไปให้ กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมีสวัสดิการแห่งรัฐนะครับใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนนะครับวงเงินต่อเดือนเนี่ยนะครับ300 บาทที่ใช้จับจ่ายใช้สอยนะครับซึ่งตัวนั้นเขามีข้อมูลอยู่แล้ว แต่บางคนเนี่ยเป็นกลุ่มเปราะบางจริง คือมีรายได้น้อยจริง แต่ไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐมันก็มี นะครับแล้วคนกลุ่มนี้ล่ะนะครับไปอยู่ไหน คนกลุ่มนี้ไปอยู่ไหนแล้วจะได้เมื่อไหร่นะครับแน่นอนล่ะว่าคนกลุ่มนี้ก็ต้องไปได้นะครับในส่วนที่2ก็คือต้องลงทะเบียนตัวแอปทางรัฐนั่นเองนะครับ นะตัวแอปทางรัฐ ตัวนี้นะครับคือไปลงทะเบียนเหมือนกับ ตอนแรกนะครับที่เขาให้ลงทะเบียนกันนั่นแหละนะ ไปลงทะเบียนตัวแอปทางรัฐนะครับได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะจนถึง15กันยายน2567นะครับเป็นประชาชนทั่วไปไปลงแอปทางรัฐซะไปยืนยันตัวตนนะครับรายละเอียดให้พร้อมนะครับเพื่อเตรียมรอนะครับรอเขา ตรวจสอบสิทธิ์แล้วเขาก็จะประเมินว่าคุณได้รับสิทธิ์ 10,000 บาทหรือไม่นะครับโดยขอแค่นะคุณมีเงื่อนไขคุณสมบัตินะครับ ตามเดิมก็คือเป็น ประชาชนทั่วไปนะครับที่มีข้อมูลในทะเบียนบ้านนะครับมีทะเบียนบ้านมีสัญชาติไทยอายุเกิน16ปีขึ้นไปภายใน30กันยายน67ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินนะครับ 840,000 บาทต่อปีภาษีปี 2566แล้วก็มีเงินฝากธนาคารพาณิชย์นะครับสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะครับตัวนี้ไม่รวมสลากออมทรัพย์สลากออมสินหุ้นพันธบัตรนะครับโดยนับแค่วันที่31มีนาคม67ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับก็ไปดำเนินการได้เลยนะคือ ตอนนี้นะยังคงลงทะเบียนนะครับผ่านแอปทางรัฐทันนะสำหรับใคร ที่ไม่ได้มีสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ไปใช้ช่องทางนี้แหละ แต่แน่นอนแหละเวลาเขา แจกเงินเนี่ยเขาก็จะแจกให้กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรคนจนก่อนนะจำนวน 13.5 ล้านคนแล้วก็กลุ่มผู้พิการจำนวนอีก1ล้านคนนั่นเอง นะครับก่อนนะอันนี้คือจะแจก ให้ก่อนแล้วก็โดยประมาณนะประมาณการที่จะแจกคือในเดือนกันยายนเดือนนี้แหละนะครับแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะก็ต้องรอติดตามกันต่อไป นะครับส่วนเงื่อนไขเดิมเนี่ย คือยังอยู่นะเขายังไม่ล้างไพ่ เหล่านี้ออกนะครับยังไม่มีอัปเดตข้อมูลว่าเราจะไม่แจกคนทั่วไปแล้วอะไรแบบนี้ยังไม่มีนะครับเพราะนั้นรอติดตามกันต่อไปเพราะนั้นแอปทางรัฐนะครับใครลงทะเบียนเอาไว้นะครับแล้วเนี่ยผ่านแอปทางรัฐก็ไม่ต้องรีบไป ลบ แอปออกนะครับไปรอดูนะครับ ว่าจะได้รับนะครับเรียกว่าได้รับการยืนยันตัวตนนะครับเรียบร้อยแล้วหรือยังนะหรือ ได้รับการยืนยันสิทธิ์แล้วหรือยังว่าได้ไม่ได้นะครับตรวจสอบสิทธิ์เป็นยังไงนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันส่วนกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็สามารถที่จะเริ่มไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 67 นะครับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับต้องลงทะเบียนนะครับ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทได้ที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนที่ทำการไปรษณีย์ธนาคารออมสินธกส.ทั่วประเทศนะครับตั้งแต่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 2567 โดยต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ไม่มีตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับไม่ต้องตกใจไปแม้ คนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับ มีรายได้น้อยนะครับเขาก็ อาจจะรออยู่นะแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะนั้นคาดว่านะใช้คำว่าคาดว่าน่าจะได้กันทั่วทุกคนขอแค่คุณสมบัติครบนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4นะครับ5นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213